ที่นี่สถานีชะอวดที่นี่สถานีชะอวดผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชะอวด ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทาง ที่หนึ่งสถานีเป็นขบวนท้องถิ่นที่452รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ
Aduh, aduh.